สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า อยู่มุมเก่ามุมเดิมจ้า มากินข้าวนำกันจ้า ไข่ตุ๋น ต้มแซ่บ กะเพราหมูกรอบ ผักสดๆจ้า มีแตงมีแครอทมีสะระแหน่ให้เก่าเลยแจ่วจ้าแจ่วมามากินข้าวนำกันเด้อจ้ามา มีต้มแซ่บจ้ามื้อนี้ต้มแซ่บ หมูจะไปตลาดพุ่นล่ะจ้า ทอดจะมือเฮ็ดขาหมูพุ่นล่ะ <coughs> ยั่วยั่ว ยั่วยั่วอ้วนอ้วน ยังไม่สวัสดีกล้องเลย ลืมเหรอ ฝากติดตามลูกหมูด้วยนะคะ มื้อนี้อากาศดีจ้า มื้อนี้แดดออก พากันได้ยังกินข้าวเนาะมื้อนี้ อืม แนวอยู่แนวกินเฮาก็จั่งซี้ล่ะจ้า เพราะว่ามันช่วงกักตัวเนาะ ไปไสบ่ได้ กินเพื่ออยู่จ้า ก็จักยามใดที่ได้ทำงาน ก็รอไปจั่งซี้ล่ะจ้า แครอทสด มันจะหวานจ้ะ บำรุงสายตา บำรุงผิว กรอบ ถ้าหัวน้อยๆแดงๆจะหวานกินเรื่อยๆคือผลไม้เลยจ้ะ ต้องใช้ไปกินเขาบ่เบิด ถนัดกลับบ่ถนัดเข้า แซ่บๆจ้ะ คำโอโอ ใครสิกินข้าวบ่เบิดมื้อเนี่ย สิบ่จ่อยซะบ่กินบ่เบิดจาน ย้านได้ให้หมูอ้วนกินซอยอยู่นี่ แนวแซ่บเป็นแครอท หวานดีจ้ะ บางหัวมันจะเป็นคิวๆหึนๆจ้ะแต่อันนี้หวานแซ่บ กระดูกอ่อนจ้ะต้มเครื่องในหมู กินข้าวบ่ได้เนาะมื้อ หมู่ท่วงว่าอ้วนเลยกินข้าวบ่หลายบ่ อื้อหือ เพิ่นมักหลายแนวมันๆน่ะ เบื้องหน้า พอกระดุงซ้ำกันละ บ่ได้เฮ็ดงานเขาก็นอนแล้วก็กินนอนแล้วก็กิน กินข้าวนี่ต้องมีแจ่วจ้ะ แจ่วบ่ดึงกะ บ่แซ่บมีรสชาติเผ็ดแน่กะแซ่บ พอล่อข้าวลงคอ บักพริกกับปลาร้านี่ไปอยู่ไสก็ขาดบ่ได้งว่าคนอีสานบ้านเฮาเนาะ มักพ่อแม่เฮาพากินจังซั่น โชว์ดิคำสุดท้ายโอ๊ะโอ๊ะ อ่ะโชว์ยั่วๆ อิ่มแล้วจ้ะกินบ่เบิด มีผู้ต่อให้อยู่ดอก จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ